ขับมอไซค์มาเกือบ1,000 กิโลวันนี้ก็สำเร็จแล้วครับได้รถยนต์กลับไป สวัสดีครับพี่สวัสดีครับอันนี้เดินทางมาจากไหนครับพี่
บุรีรัมย์ครับดูจากเพจสามเหลี่ยมออโต้นะครับ
อ๋อนี่เข้ามา
ใช่ครับ
ได้โปรโมชั่นอะไรพี่
ได้ส่วนลด100,000 บาทเนาะครับเนาะได้จริงครับ
ได้จริงไหม ก็คือแบงค์10ใช่ไหมนี่ไงนี่ของลูกค้าใครมีแบงค์10เก็บไว้ดีๆครับมีมูลค่าเท่าไหร่พี่
แบงค์10 100,000 บาทครับ
ตามนั้นผมขายคืนครับ ไม่ใช่พี่แล้วของตรงของแต่งได้จ่ายเพิ่มไหมครับ
ไม่ครับ
10 บาทจบ
จบเลยครับ
โอเคครับพี่อย่างนี้ก็ขอบคุณมากครับบัตรใบเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำอนุมัติเดียวใครอยากได้อีก10 คนแรกครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามารับไปเลยทอง1 เส้นเอาแบงค์10มาแลก100,000คนที่แนะนำมาเอาไปอีก10,000แล้วก็โทรมาเลยครับที่เบอร์
0951989916 ครับผมหรือว่า add ไลน์ที่ @999N หรือเบอร์โทรนี้ได้เลยครับผม
เลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกสามเหลี่ยมออโต้